สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2568 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัย และทีมข่าว BoonNews นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews zoom072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้นะครับมีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาติดตามรับฟังทบทวนโอวาทธรรมยาตราบนเส้นทางพระผู้ปราบมารโดยหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่กันครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เนื่องด้วยธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารนะครับความว่าเราบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเราก็อยู่ในสายตาท่าน อยู่ในสายตาใครก็ยังไม่เท่ากับอยู่ในสายตาของท่าน ท่านเป็นอู่แห่งทะเลบุญใครทำบุญจะได้บุญเยอะ และบุญเป็นบ่อเกิดความสุขความสำเร็จในชีวิตโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับมาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับโดยในช่วงนี้โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่13ครับได้เห็นภาพของพุทธศาสนิกชนนะครับและสาธุชนได้มาพร้อมใจกันในการถวายการต้อนรับแด่คณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,141 รูปโดยในวันนี้ครับได้มีการธรรมยาตรามาถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่3นั่นคือวัดสองพี่น้องพระอารามหลวงจังหวัดสุพรรณบุรีสถานที่เกิดในเพศสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครับภาพพลังศรัทธาของชาวพุทธนะครับที่ตั้งใจยอยกพระพุทธศาสนาได้มาพร้อมเพรียงกันโปรยดอกเบญจทรัพย์และทรัพย์บานชื่นต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตราจำนวน 1,141 รูปในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่ 13 โดยในวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาพุทธบุตรธรรมยาตราได้เริ่มต้นในการธรรมยาตราณอนุสรณ์สถานพระมงคลเทพมุนีหรือโลตัสแลนด์แผ่นดินรูปดอกบัวสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยมีพระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและพระมหาเถระได้ก้าวนำพุทธบุตรธรรมยาตรา เดินธรรมยาตรานะครับไปยังวัดสองพี่น้องพระอารามหลวงอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีอนุสรณ์สถานลำดับที่3สถานที่เกิดในเพศสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยในขณะที่พุทธบุตรธรรมยาตรานะครับได้ย่างก้าวเป็นย่างแก้วสาธุชนได้ใช้สองมืออันเป็นมงคลในการก้มกราบด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ในดวงตานะครับได้ทอดทัศนานุตริยะคือการเห็นอันประเสริฐด้วยใจที่ปีติและเปล่งเสียงสาธุการดังกึกก้องตลอดเส้นทาง ใบหน้าของทุกท่านนะครับก็ฉายแววดวงตาและก็ใบหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความปีติสุขและความสุขที่ออกจากใจ ยิ่งเห็นยิ่งเกิดศรัทธาเพราะพุทธบุตรธรรมยาตราทุกรูปมุ่งมั่นเพื่อประกาศพระพุทธศาสนาประกาศธรรมบนเส้นทางของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร นับเป็นความปีติสุขนะครับที่สาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญจากการถวายการต้อนรับและการยกย่องพระรัตนตรัยครับ รวมถึงคณะคุณครูนะครับรวมไปถึงนักเรียนจากโรงเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างส่งเสริมศีลธรรมให้เยาวชนคนเก่งและดีครับได้มีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สำหรับสถานที่เป็นอนุสรณ์สถานลำดับที่3นะครับนั่นคือวัดสองพี่น้องพระอารามหลวงสถานที่เกิดในเพศสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2449 ขณะนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมีอายุย่างเข้า 22 ปีครับ ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวตามสัจจวาจาที่เคยตั้งจิตอธิษฐานณอุโบสถขอไปนะครับณอนุสรณ์สถานลำดับที่2นั่นก็คือคลองบางนางแท่น ก้าวเข้าสู่พัทธสีมาณพระอุโบสถวัดสองพี่น้องพระอารามหลวงจังหวัดสุพรรณบุรี โดยอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้รับฉายาว่าจันทสโรผู้นำแสงสว่างมาสู่โลกประดุจดวงจันทร์ส่องสว่างในยามราตรี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับคุณงามความดีของท่านไม่เคยเลือนหายไปจากผืนแผ่นดินแห่งนี้เลย ภาพเป็นความงดงามตระการตานะครับบังเกิดขึ้นจากพลังศรัทธาที่มุ่งหมายจะประกาศถึง พระคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คือพระต้นวิชา มีสมณะที่เปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็มีดวงปัญญาที่ยิ่งใหญ่ มีกรุณาต่อชาวโลกนะครับที่ท่านนั้นได้นำวิชาธรรมกายกลับคืนสู่มวลมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์กันครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยอะค่ะ ที่ได้เห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันแบบว่า เห็นครั้งแรกเลยมีความรู้สึกว่าแบบ ขนลุก มากเลยค่ะว่าเราได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาที่นี่ ไม่ได้คิดเลยค่ะว่าดิฉันนี่อายุ 54 แล้วเพิ่งจะแบบว่าได้เข้าวัดที่แบบจริงจังคือว่ามาได้เห็นแล้วแบบ พูดไม่ถูกถึงความแบบปิติมากนะคะแล้วก็ดีใจมาก ชีวิตของพี่เนี่ยคือว่า ไม่ได้ เจอสิ่งนี้เลยอะค่ะถึงพี่จะไปทำบุญพี่ใส่บาตรก็คือธรรมดา แต่ว่าพี่ได้มาในครั้งนี้พี่แบบ มีความรู้สึกว่าโอ้โห ปลื้มที่สุดนะคะที่ได้มา ธรรมญาตราที่มาครั้งแรกของพี่ในชีวิตของพี่เลยอะค่ะ มันเอิบอิ่มมากมัน แบบอะไรที่แบบอลังการมากที่สุดในชีวิตของพี่ที่แบบได้เห็นแบบ โอ้โหพระเป็น 1,140 กว่ารูปนี่แบบ เยอะมากอลังการมากแล้วก็แบบเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากพี่เห็นครั้งแรกนะคะพี่มีความรู้สึกว่าขนหัวพี่นี่ลุกแบบ ตื่นเต้นแบบดีใจมากแบบ มันพูดไม่ถูกมันเป็นอะไรที่แบบ ในชีวิตของพี่เนี่ยโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นในทีวีหรือว่าอะไรยังไม่เท่ากับได้เห็นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ใจของพี่เบิกบานแล้วก็มีความสุขแล้วก็แบบ โอ้โหสงบแบบ ไม่เคยว่ามันจะเป็นแบบนี้มาก่อนอะค่ะเป็นโครงการที่ดีมากที่แบบว่า พี่อยากให้มีอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
วันนี้ก็มาต้อนรับพระธรรมยาตรานะครับ ก็เป็นบุญที่เกิดได้ยากนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีสักหนึ่งครั้งนะครับ ก็ประจำเดือนมกราเราก็จะมาแบบนี้ทุกๆปีนะครับเราได้เห็นความสำคัญของการต้อนรับพระนะครับ คือเป็นบุญที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆครับ แล้วก็ได้ให้เราได้นึกถึงความสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ได้เชื่อมบุญเชื่อมบารมีนะครับ ตามติดตามหลวงปู่ แล้วก็ได้ ระลึกถึงบุญคุณที่ท่านมีแก่เราครับทำให้เราได้ ระลึกถึงสิ่งที่ท่านได้ทำมาในการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้ทั่วโลกให้ทั่วประเทศได้รู้จัก แล้วก็ได้เข้าถึงธรรมอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เข้าถึงครับ ที่ได้มาทุกๆปีเราได้ปลื้มนะครับ ได้เห็นพระนะครับ ที่จริงๆแล้ว พันกว่ารูปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นมาศรัทธาของพี่น้องนะครับ แล้วก็ชาวบ้านต่างๆนะครับ ที่มาจากต่างถิ่นนะครับ ที่เดินทางมาทำให้เราได้รู้สึกประทับใจในการมาวันนี้ และทำให้เราแบบอยากจะมาแบบนี้ทุกๆปีนะครับ
ตั้งใจที่จะมาต้อนรับพระธุดงค์ค่ะ เส้นทางธรรมยาตรา ก็ ปลื้มมากค่ะ เพราะว่าจริงๆก็มาเป็นประจำค่ะในทุกๆปี โดยส่วนตัวก็คือเคารพและศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้ว ก็เลย อยากจะมา เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ในทุกๆปี ไม่อยากพลาดค่ะ ก็ มาก็ปลื้มค่ะ เพราะว่าพระเยอะแล้วเราก็ ไม่มีโอกาสได้ทำที่ไหน ไม่นึกอะไรมากก็นึกถึงหลวงปู่ แล้วก็ปลื้มในบุญแค่นั้นเอง รู้สึกแค่ว่าอยากจะเปล่งเสียงออกมาตลอดเวลา เพราะเราไม่ได้ทำทุกวัน ไม่มีโอกาสให้ทำบ่อยๆ ค่ะ อยากจะปลูกฝังให้ลูกรู้จัก ไหว้พระเอง สาธุเองก็เนื่องจากกิจกรรมนี้ ค่ะ ก็คือเอามาตั้งแต่ขวบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เห็นแล้วเขาก็จำ พอเห็นพระหรือว่าอะไรเงี้ย เราไม่ต้องบอก เขาก็ไหว้ของเขาเอง คือรู้สึกว่าลูกจะจิตใจอ่อนโยน แล้วก็ จะเป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจเอง โดยที่เรา ไม่ต้องมานั่งแบบ เอ้ย ต้องทำ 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 เขาจะจำของเขาเอง
มาปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ เพราะว่าปีก่อนหน้านี้คือติดงานมาไม่ได้เลย ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มา แต่ว่าปกติก็จะตามติดตามบุญทุกบุญนะคะ จากช่องทางวัด DMC บ้าง GBN บ้าง ตามตลอดเลยค่ะ พอเราได้มาสัมผัสเองก็รู้สึก ปลื้มมากกว่าที่เราดูจากจอทีวีนะคะ มันปลื้มมากกว่า มันได้แบบ ความรู้สึกมันแบบซาบซึ้งตอนที่เราเห็นพระเดินเป็นสาย เรายิ่งรู้สึกว่า ไม่เสียใจเลยที่เราแบบลางานมาวันนี้ ไม่เสียใจเลยที่เราได้หยุดงานมาวันนี้ ไม่เสียใจเลยที่เราทุ่มเทเราต่อให้กลับไปเราอาจจะแบบหัวหน้างานอาจจะบ่นนิดนึงแต่ว่าไม่เสียใจเลยค่ะ ที่เพราะว่าวันนี้เรามาเห็นพระเยอะแยะมากมาย เดินมาเป็นสายมาให้สายบุญเรา ประทับใจมากค่ะปลื้มมากค่ะปลื้มกับภาพที่เห็นปลื้มกับพระปลื้มกับหลวงปู่ปลื้มกับทุกบุญที่ได้ร่วมที่มาได้มาร่วมบุญวันนี้ค่ะ เป็นการสื่อให้เรารู้ว่าพระพุทธศาสนาสำคัญกับเรามากแค่ไหน เราจะต้องทำนุบำรุงและให้พระพุทธศาสนาอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆอยู่ต่อไปกับประเทศไทยคู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ โครงการนี้สามารถช่วยชูฟื้นพระพุทธศาสนาได้ค่ะ เพราะคนเห็นเราปลื้มเพราะคนเห็นเราจะรู้สึกศรัทธาเหมือนอย่างสมมติ อย่างช่วงตอนนี้เนาะสื่ออาจจะออกมาแบบเกี่ยวกับพระเสียหายเยอะมากแต่โครงการนี้ค่ะ ช่วยทำให้พระพุทธศาสนา ช่วยทำให้พระ ทุกคนหันกลับมามองในแง่ที่ดีขึ้น ให้หันกลับมามองในภาพที่ดีขึ้นนะคะพี่
คุณผู้ชมครับสำหรับกำหนดการนะครับในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่13นะครับมีดังต่อไปนี้ โดยในวันศุกร์ที่17มกราคมครับพุทธบุตรธรรมยาตราและพุทธศาสนิกชนรอบวัดนะครับจะได้ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อดำรงรักษาพระพุทธศาสนาในวัด5แห่งด้วยกัน ได้แก่วัดโบสถ์บนนะครับที่จังหวัดนนทบุรีวัดสิงห์วัดไทยเจริญวัดโพเอนและวัดอัมพวัน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้ร่วมกันทอดผ้าป่าในวัดต่างๆนะครับตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศกันนะครับชมรมครอบครัวอบอุ่นแลนด์แอนด์เฮาส์แม่โจ้ร่วมกับธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 68 รูปฉลองปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2568 และเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติครับ สำหรับพิธีตักบาตรนะครับเริ่มขึ้นในเวลา 7:30 น.สมาชิกหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์แม่โจ้ได้มาพร้อมเพรียงกันณลานกิจกรรมณหมู่บ้านปาริชาติเพื่อร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานบุญพิธีครับคือคุณธนินทร์วณิชยสิทธิ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ในการนี้นะครับพระครูสังฆรักษ์วิเลนวิโรจโนท่านประธานสงฆ์ได้ให้ศีล จากนั้นทุกท่านนะครับได้ประกอบพิธีถวายสังฆทานโดยมีเจ้าภาพเป็นผู้แทนในแต่ละหมู่บ้านเป็นผู้แทนสาธุชนในการกล่าวคำถวายต่างๆนะครับเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตเนื่องในวาระทำบุญต้อนรับปีใหม่ครับซึ่งเป็นการทำบุญใหญ่ให้กับหมู่บ้าน เพื่อให้สมาชิกภายในหมู่บ้านทุกท่านครับมีความสุขในชีวิตและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยสัมมาอาชีวะ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับสมาชิกหมู่บ้านแลนด์เฮาส์ที่ได้มาร่วมบุญใหญ่ในเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีความเจริญในธรรมกันทุกๆท่าน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์นะครับได้รับบาตรจากสาธุชนนะครับซึ่งมีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ โดยทุกท่านนะครับได้ร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้ต่างมีความสุขแล้วก็ความปลื้มปีติยินดีที่ได้มีโอกาสมาทำบุญใหญ่ร่วมกัน นับเป็นการสั่งสมบุญเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยการทำทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนาอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ มาต่อกันที่จังหวัดต่อไปครับนั่นก็คือจังหวัดจันทบุรีโดยคณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีครับได้ร่วมมอบขนมพร้อมด้วยข้าวสารอาหารแห้งให้แก่โรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเนื่องในวาระวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 ครับ คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีและเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีครับได้มอบขนมอบกรอบนะครับรวมไปถึงข้าวสารอาหารแห้งแก่โรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านคลองน้ำใส โรงเรียนวัดแสลงโรงเรียนวัดชำโสมเนื่องในวาระวันขึ้นปีใหม่ และสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยทีมงานนะครับได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับโดยเฉพาะเด็กในวันนี้จะเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของชาติในอนาคต ซึ่งสร้างความปลื้มใจนะครับให้กับคณะคุณครูรวมไปถึงนักเรียนทุกโรงเรียน นอกจากนี้ในแต่ละโรงเรียนนะครับยังได้เข้าร่วมในกิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่ทางศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมแห่งนี้ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ ยังคงอยู่กับข่าวสารงานบุญของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับโดยชมรมพุทธศาสตร์สากลได้ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองจัดกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ โดยในครั้งนี้ได้มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการนะครับจำนวนทั้งสิ้น 12 โรงเรียนแล้วก็มีทั้งคณาจารย์นักเรียนบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนประมาณ 220 คนครับ สำหรับกิจกรรมในช่วงภาคสายนะครับในส่วนของเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้เข้าฐานกิจกรรม Activity Based Learning คือฐานบิงโกห้องเรียนต้นแบบและฐานบิงโกพุทธประวัติ นอกจากนี้ได้ร่วมกันเขียนความประทับใจที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมกันสนุกนะครับกับกิจกรรมจับสลากของรางวัล สำหรับคณะคุณครูครับได้รับฟังการบรรยายธรรมจากพระอาจารย์และจับสลากของขวัญพิเศษ ภาคบ่ายครับเข้าสู่ช่วงเวลาของการรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์ปรีดาธีรกุโลประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายก้องภูมิเจริญราชรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองเป็นประธานเปิดงาน โดยมีคุณวิรัตน์นะครับโกยสิริพงศ์ประธานคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยผู้แทนเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครับได้นำน้องๆเด็กดีวีสตาร์ทุกคนกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นนะครับได้กล่าวสุนทรพจน์ผู้นำความดี และกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้แสดงธรรมและให้โอวาท ก่อนที่ท่านประธานในพิธีครับจะได้มอบเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่มาร่วมงานในวันนั้น วันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกในครั้งนี้นะครับก็มีการจับสลากนะครับร่วมกิจกรรมโดยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนเรื่องของขวัญให้แก่น้องๆเด็กดีวีสตาร์ด้วย สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ครับทางทีมงานชมรมพุทธศาสตร์สากลต้องขอขอบพระคุณหน่วยงานราชการและเอกชนรวมไปถึงท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้สำเร็จ ขอขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดระนองรวมไปถึงสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศีลธรรมให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ด้วยการนำน้องๆนักเรียนนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมสร้างผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมให้แก่สถานศึกษาแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวด้วยครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News วันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปกันที่แดนอาทิตย์อุทัยนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองกับกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายอิบาราคิครับได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระครับ เมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน2ที่ผ่านมาครับวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบุพเปตพลี โดยภายในงานคณะสงฆ์นะครับนำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยผู้แทนสาธุชนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนธูปด้านหน้ารูปภาพผู้วายชน จากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพิธีกรกล่าวคำอาราธนาธรรมคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ตามด้วยนะครับสาธุชนทุกท่านรับฟังบทสวดพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นนะครับได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ตามด้วยนะครับผู้แทนของคณะท่านเจ้าภาพได้กล่าวคำถวายต่างๆเป็นสังฆทานและร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นนะครับทุกท่านได้กล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ซึ่งการประกอบพิธีบุพเปตพลีนี้เองครับถือได้ว่าเป็นการประกอบปุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา และสิ่งสำคัญคือข้อที่ว่าปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการให้บุญกุศลแด่คนอื่นหรืออุทิศบุญกุศลไปยังบุคคลอันเป็นที่รักที่ละจากโลกนี้ไปแล้วนั่นเอง จากนั้นภาคบ่ายนะครับคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะและปฏิบัติธรรมร่วมกัน จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปสักการะบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วย จากนั้นนะครับสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จติดตัวตามไปในภพชาติเบื้องหน้า ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นครับ จากที่แดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นครับเราไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกากับกิจกรรมงานบุญของวัดภาวนาซานดิเอโกครับได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลนะครับให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเช่นเดียวกันครับ ที่วัดภาวนาซานดิเอโกนะครับคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ตามด้วยทุกท่านนะครับกล่าวคำอาราธนาศีลห้าประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหารแด่พุทธบุตรธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่ 13 โดยมีทั้งกัลยาณมิตรสมดีนะครับกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์ และกัลยาณมิตรสมดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าวครับ จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายภัตตกาภัตตาหารนะครับโดยมีกัลยาณมิตรทวัฒน์โกปอกัลยาณมิตรอแมนดาแมคคลอเป็นประธาน และท่านเจ้าภาพนะครับได้ทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆเป็นสังฆทาน และกล่าวคำถวายต่างๆด้วยความปลื้มปีติใจ คณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระนะครับอุทิศบุญกุศล จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับเป็นการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธและร่วมกันประเคนภัตตาหารณห้องหอฉันของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณวัดภาวนาซานดิเอโกครับ ยังคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับมาต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายจอร์เจียได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุขและพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับผู้มีบุญทุกท่านก็มาพร้อมใจการประกอบบุญญกริยาจากปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศล โดยในพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สังวรธรรมสังวโรท่านประธานสงฆ์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นทุกท่านครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และเข้าสู่พิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรบิลดินลอนด์เป็นประธานจุดเทียนธูปด้านหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือว่าจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ตามด้วยนะครับผู้แทนของสาธุชนนะครับก็คือกัลยาณมิตรบิลได้จุดเทียนธูปด้านหน้าตู้พระธรรมด้วย จากนั้นนะครับประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลนะครับก็ได้พร้อมใจกันในการทอดผ้าบังสุกุลจีวรที่ด้านหน้าอาสน์คณะสงฆ์กล่าวคำพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ตามด้วยเข้าสู่พิธีถวายมัตตกาภัตตาหารครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสราวินอินทกนกเป็นประธานนำกล่าว ทั้งยังได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ครับตามด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นในช่วงเวลา 12:30 น.ครับเป็นกิจกรรม Small Group ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรม Small Group นะครับในภาพทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก็มีทั้งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธร่วมกันประเคนภัตตาหารวันข้าวแด่คณะสงฆ์แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันครับ 12:30 น.เป็นช่วงกิจกรรม Small Group นะครับโดยในวันนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์จตุรพิษได้แบ่งปันข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับการเป็นคนดีให้แก่ชาวท้องถิ่น นอกจากนี้ได้เชิญผู้แทนชาวท้องถิ่นที่มานั่งสมาธิหรือว่า meditation ที่วัดอยู่เป็นประจำนะครับได้มาแบ่งปันประสบการณ์ภายในและก็ความประทับใจที่มารู้จักวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ในวัดพระธรรมกายจอร์เจียครับคุณผู้ชมก็มีโรงเรียนสอนภาษาไทยซึ่งเปิดสอนคอร์สภาษาไทยนะครับระดับกลางให้แก่ชาวท้องถิ่นที่มีความสนใจในการเข้าเรียนตามปกติ โดยมีกัลยาณมิตรทอนเลธิเป็นคุณครูนะครับอาสาสอนภาษาไทยให้แก่ชาวท้องถิ่นด้วย โดยในวันนั้นก็มีกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนของขวัญปีใหม่ซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการทำสกสทั้งสร้างความใสส่งความสุขแล้วก็เป็นความสนุกสนานภายในห้องเรียนของคอร์สภาษาไทยครับ คุณผู้ชมครับมาติดตามรับชมยอดสดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเช่นเคยครับวันนี้มาติดตามรับชมกันว่าปีที่ใดที่ได้สถิติ 10 อันดับแรกผ่านทางท็อป 10 ครับ ท็อป 10 นะครับเริ่มต้นที่ในเขตทั่วประเทศก่อนเลยครับอันดับที่ 1นำมาเลยคือจังหวัดเลยครับอันดับที่ 2 จังหวัดสกลนครอันดับที่ 3 จังหวัดหนองคายอันดับที่ 4 จังหวัดบุรีรัมย์อันดับที่ 5 จังหวัดแพร่ครับอันดับที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 8 จังหวัดสุรินทร์อันดับที่ 9 จังหวัดชลบุรีและอันดับที่ 10 จังหวัดกำแพงเพชรครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอันดับที่ 1 คือนครหลวง 10 ครับอันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 16 อันดับที่ 6 นครหลวง 9 อันดับที่ 7 แก้วภูธร 9 อันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นะครับนครหลวง 17 และอันดับที่ 10 แก้วภูธร 8 ครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านในการร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัยและบูชาคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดพระธรรมกายในวาระวันคล้ายวันเกิดถ้าเกิดท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะครบรอบ 116 ปี ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนกยูงครับ โดยเราจะไปสู่เป้าหมายกันนะครับที่ 7,051,919,116 จบครับ มีกิจกรรมในการฉลองชัยนะครับณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ด้วย ในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมที่จะถึงนี้ สวดพงแล้วส่งยอดกันได้นะครับที่ forbrightworld.com ครับ ต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านในบุญสุวรรณรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์นะครับ300,000ปลื้ม 300,000 องค์ 300,000 สตางค์ครับก็สามารถร่วมบุญกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านนะครับหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 แล้วก็สามารถทำบุญออนไลน์ผ่านทาง donate.tkcmain.org ได้เลยครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะพุทธบุตรธรรมยาตราทั้ง 1,141 รูปนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคมทางสถานี GBN มีการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเป็นต้นไปนะครับทุกท่านก็สามารถร่วมกันในการกล่าวจองถวายภัตตาหารได้ผ่านทาง LINE ID ที่ปรากฏบนหน้าจอหรือสอบถามรายละเอียดที่ผู้ประสานงานบุญของทุกท่านได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากผู้ชมนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าว BoonNews นั้นในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ครับที่แฟนเพจ Facebook BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews zoom072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้ครับมีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN ด้วยครับ ก่อนที่จะจากลากันวันนี้เช่นเคยจะได้นำพุทธศาสนสุภาษิตมาฝากผู้ชมเช่นเคยครับ สำหรับพุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ความว่า ปัจจุปันเนนะยาเปนติ ควรดำรงอยู่ด้วยสิ่งที่เป็นปัจจุบัน รณกร อินคำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ